ครับก็วันนี้กลับมาพบกับรายการสามสหายไกลกังวล ภาคพิเศษนะครับวันนี้ก็มากันครบทีมนะฮะก็มีผมทำหน้าที่เป็นผู้เปิดรายการนิดหน่อยฮะแล้วก็เชิญคุณลุงสนามหลวงครับ
ก็วันนี้ เป็นรายการสามสหายไกลกังวลนะ
ครับ ได้ข่าวว่ามีพิธีกรใหม่มาร่วมงานหนึ่งคนชื่ออะไรครับ
ชื่อสหายศรัทธา
ครับ
นับว่าอาวุโสน้อยที่สุดเขาไม่เคยเข้าป่า
ครับ
เพราะว่าป่ามันไม่มีแล้วไม่เข้าที่ไหน
ครับ
ก็เลยมาเข้าที่สถานีนี้แทนนะครับ
ครับแล้วก็อีกท่านนะครับสหายยังบลัดครับผม
ครับสวัสดีครับ
เสียงดังฟังชัดท่านนั้นแล้วก็เชิญพบกับเสียงคุณสหายศรัทธาครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับมิตรสหายทุกท่านครับ
ครับ ก็ เอานะสหายศรัทธาเนี่ยคือเขาส่งมาจากวังไกลกังวลเลยฮะเขาส่งมาว่าตามชื่อรายการว่าไหนๆพวกมึงก็จัดรายการสามสหายไกลกังวลแล้วเอาคนของกูไปช่วยจัดด้วย อ่ะเชิญเข้าเรื่องฮะเชิญคุณลุงสนามหลวงครับว่าวันนี้จะพูดคุยกันเรื่องอะไรครับเชิญคุณลุงครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะสอดคล้องกับสถานการณ์ ผมต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าปัจจุบันนี้มีคำถามมากมายคล้ายๆกันนะ ประชาชนบอกว่าตาสว่าง จนประเภทว่า ไม่รู้จะสว่างถึงไหนแล้วนะมันเลยเที่ยงไปแล้วเนี่ย จะทำยังไงกันดีเพราะฉะนั้น รายการนี้ในช่วงนี้ก็จะมุ่งเน้นครับว่าจะทำยังไงกันดีในฐานะที่ เป็นประชาชนตาสว่างใจสว่าง ไม่ใช่ตาบอดมืดบอดนะครับ ก็ จะคุยกันถึงประเด็นเฉพาะหน้านะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยแบบรายวันนะว่าใครทะเลาะใครใครไปทำฝายใครไปทำเขื่อนนี่ เราค่อนข้างจะถือว่าเป็นเรื่องสัพเพเหระซึ่งมัน เราไม่ถนัดนะเราถนัดเล่นของใหญ่ๆของที่มันมีผลเนี่ยมีผลต่ออนาคตต่อโครงสร้างต่อลูกหลานนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเล่นๆเราทำเป็นอาชีพนะ ว่าจะไปจดสิทธิบัตรเนี่ยไม่รู้มีใครเขารับจดหรือเปล่า เห็นคุณสหายศรัทธามีอะไรจะเสนอครับเนี่ยมีประเด็นอะไรครับ
ครับ คือตอนนี้อยากให้คุณลุงสนามหลวงเนี่ยสรุปสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันเนี่ย ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ในขณะที่ประชาชนกับตระกูลชินวัตรเนี่ยกำลังถูกฝ่ายพูดตรงๆว่าฝ่ายเจ้า นะกำลังบีบมาทุกทาง
ทีแรกเลยเนี่ยผมว่า สิ่งที่จะอธิบายได้ดีคือปรากฏการณ์จริงๆไม่ใช่การคาดเดาใช่ไหม
ครับ
ปรากฏการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ไอ้ความคาดเดาที่ว่า เอาประชาธิปไตยแต่ไม่เอาทักษิณนี่นะ เป็นพรรคครอบครัว ไปสมยอมกับเจ้า ถ้าเสียมาคงจะดีเพราะว่าสนิทกับทักษิณ แล้วก็ไม่ถูกกับเปรมใช่ไหม
ครับ
ครับผม
อาจจะไล่อภิสิทธิ์สุเทพอะไรทำนองเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็รู้ว่าตอนนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าโยบีนะหรือบวชดีในชื่อยาวๆเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าตายหรือยังแต่รู้ง่ายๆว่าให้ฟอกไตตลอด24ชั่วโมง นะ
ครับ
วันก่อนหนังสือพิมพ์ยุโรปก็บอกว่า ตายไปแล้ว จริงๆอ่ะคนของภูมิพลเองก็โดนเด้งใช่ไหม
ครับผม
ไอ้คนที่เข็นรถเข็นที่ผมบอกว่าทำน้ำท่วมแหละ ดิษฐรวัชโรไทย ข่าววงในบอกว่าแก้วขวัญเนี่ยนะ แก้วขวัญซึ่งเป็นลุงอ่ะเป็นฝาแฝดกับพ่อไอ้ดิษฐรขวัญแก้วเนี่ย
ครับผม
เพิ่งตายใช่ไหมครับ
ครับ
มีข่าว เขาโทรมาบอกผมเขาบอกว่า ฟ้าชายหรือเสี่ยโอของคุณเนี่ย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมบอกว่า ไหนๆก็รับใช้ราชวงศ์มานานแล้ว
ครับ
อย่าทรมานต่อไปเลย
อ๋อทรงมีพระเมตตามาก
ให้ดึงปลั๊กออกเลย มันเปลืองไฟ นะไม่เป็นไปตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ก็เลยมีอันต้องไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ตามระเบียบ ไม่รู้ว่าไปก่อนหรือไปหลังภูมิพลนะครับ
ครับ
แล้วต่อมาก็จิรายุฮะ
ครับ
ครับ
จิรายุนี่ก็ข่าวก็แก้เก้อเขาบอกว่า ไปตั้งตำแหน่งใหม่เพิ่มผมดูข่าวทีนิวนะ ซึ่งทีนิวมันเจ๊งมันไปอยู่กับไบทีวีใช่ไหมครับ
ครับผม
ของไอ้จิรายุเนี่ยแหละ มันแก้เก้อบอกว่า เป็นการควบตำแหน่ง ใช่ไหม
ครับ
แต่คุณอย่าลืมว่า ไอ้คนของเสียที่มันไปตั้งแทน ไอ้ดิษฐรคนก่อนเนี่ย มันดูแลทั้งหมดเลยนะ
ครับ
มันดูแลทั้งหมดเพราะฉะนั้น ไอ้การที่ตั้งจิยุไปเป็นเลขา แต่รองเลขามีอำนาจกำกับการบริหารก็คือว่าให้ลอย
ครับ
เพราะฉะนั้นคนของพ่อเขายังไม่เอาไว้เลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณคิดว่าคนของทอมเขาจะไว้อะ ทอมกับภูมิพลเนี่ยนะ คุณว่าใครเหนือกว่ากัน
อ๋อ
ภูมิพลเหนือกว่า
พ่อ พ่อก็ต้องเหนือกว่า
เหนือกว่าแล้วคนของพ่อตอนพ่ออยู่เนี่ย พ่อไม่ให้ความสำคัญกับเสี่ยนะครับ
ครับ
เพราะเสี่ยเป็นคนไม่เอาไหนมันก็ไม่เคยทำอะไร เป็นคนที่ไม่เอาถ่านไม่เอาแก๊สด้วยนะไม่เอาทุกอย่างเลย แล้วตอนนี้มันก็เล่นงาน แล้วเสร็จแล้ว คุณต้องยอมรับว่าตอนนี้ กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยอยู่ในสภาพที่ เรียกว่าทุพพลภาพกันแล้วกัน
ครับ
ไร้ความสามารถทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฝ่ายทักษิณคืออะไรครับ
ครับ
หมอเลียบเนี่ยติดคุก
อืม
แล้วยิ่งลักษณ์ก็กำลังโดน 35,000 ล้านเขาเข้าใจดีลดให้ตั้ง 80% คิดแค่ 20% นะพี่น้องนะ โคตรใจดีเลยคิดแค่ 35,000 ช่วยชาวนานี่นะครับ ทำตามนโยบายแต่ละเรื่อง น้ำท่วมทุกเรื่องทำตามนโยบายมีความผิดทั้งหมดเลย
นี่จะเห็นว่าต่อไปเนี่ยแล้วใครจะกล้ามารับใช้ประชาชนล่ะครับอย่างนี้
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอันนี้คือปรากฏการณ์ที่ชี้เห็นว่า เสียมีอำนาจแล้วนะตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วฝ่ายทักษิณมันดีมันช่วยกันหรือเปล่า คุณยังบัตรว่าไงคุณว่าเขาช่วยเต็มที่ป่ะ
อย่าง <laughs> ผมว่ามีอำนาจเฉพาะในส่วนภายในนะแต่ในส่วน ทางภาครัฐหรือว่าทางการเมืองก็คงยังไม่ใช่
การเมือง
มีเฉพาะอำนาจภายในขอบเขตวัง
ใช่แล้วคุณคิดว่าต่อไปเขามีอำนาจเขาจะช่วยทักษิณช่วยประชาชนเหรอ ขนาดคนของพ่อเขาแท้ๆซึ่งถ้าพูดตามหลักนะ
ครับผม
มันเป็นกิจการในครอบครัว
ครับ
พูดตามหลักกิริยุมันก็ทำเพื่อ ราชจักรีจริงไหม
ครับ
ถึงมันจะกินบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ทำเพื่อวงของคุณน่ะ
ครับ
จิรายุนี่มันเป็นเจ้าของสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยนะ มันมีเอี่ยวมันเป็นเจ้าของสนธิยาชื่อไทยธรรมใช่ไหมทีนิวใช่ป่ะแล้วมาทรัพย์สินใช่ไหม
ใช่
มันก็ช่วยล้มทักษิณทุกวันที่มันยังช่วยนะ
ครับ
ช่วยกระทืบธรรมกายด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นคนของพ่อของราชวงศ์อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วคุณไปปลดเขาเนี่ยนะ ขนาดคนทำงานให้เขาหมอยองก็ทำงานให้ไปไถเงิน แล้วไอ้คนข้างนอก คุณคิดว่าเขาจะช่วย เพราะฉะนั้นตอนนี้สัญญาที่ส่งออกมานะ ไม่มีประนีประนอมครับในทางตรงข้าม ทักษิณเนี่ย เหมือนถูกไล่ต้อนจนจนมุมแล้วอ่ะ
ครับ
คุณเป็นทักษิณคุณจะให้เงินเขาไหม35,000 ล้าน
อือ
ผมถามว่าจะให้ไหม
ผมไม่รู้จะหาจากที่ไหนไปให้อีกนะแล้วถ้าให้ไปแล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรอีกจะเหมือนครั้งที่แล้วไหมครับที่ยึดไป40,000 กว่าล้านเนี่ยเสร็จแล้วก็ไปให้ฝ่ายตรงข้ามมาล้มตัวเองมากำจัดตัวเองอย่างเงี้ย
45,000ก็ประเภทว่าหักสักครึ่งหนึ่งที่เหลือก็ไปแจกไอ้สนธิลิ้มมั่งไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันแค่ว่า
ครับ
ครับ
แล้วครั้งนี้คุณคิดหรือว่ายิ่งลักษณ์จะรอด แล้ว มันผูกกันปกติต้องติดคดีอาญาก่อนแล้วค่อยยึดแพ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้จะยึดแพ่งก่อนอาญาไปตั้งไว้ทีหลัง
อันนั้นเอาไว้ต่อรอง หรือเปล่า
แล้วมัน15 คดีพี่น้องครับ
เท่ากับเอา
ยิ่งลักษณ์บอกเอง15 15ณวันนี้นะ
ครับอนาคตอีกแล้วครับ
เดือนหน้าผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่
แล้วแต่เขาจะคิดได้
ขอโทษนะถ้าคิดแบบบัญญัติไปยาง คุณยิ่งลักษณ์อยู่กี่ปีไม่ครบเทอม
ครับ
แล้วคุณคิดว่าคุณทักษิณมีคดีเดียวแหละที่ไอ้คดี รัชดา
อยู่8 ปีอยู่2 สมัย
ไม่ถึงสองอยู่ประมาณ5
อยู่ประมาณ 6
ปี
5 ปี
5 ปี
ประมาณ5 ปี
ก็อาจจะสัก100
ผมถามคุณนะที่คุณบอกว่าติดคุกได้2 ปีแล้วจะได้ออกคุณคิดจะได้ออกไหม
คงยากมั้งครับ
คงจะไม่ถึง2 ปีเขาจะเป็นแบบหมอหยองอะนะ
<laughs> ติดเชื้อในกระแสเลือด
สถานการณ์ตอนนี้ผมมองว่านะครับมันมาถึงจุดแล้วที่ว่า มันไม่มีความเป็นธรรมอะไรเหลืออยู่แล้วอะ
ครับ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราต่อสู้เพื่อมีประชาธิปไตยเพื่อให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคุณคิดว่าประชาชนจะเลือกใคร
แน่นอนครับ
ประชาชนมันก็ต้องเลือกคนที่ โอเคว่าเคยมีผลงาน
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เครดิตใครจะมาแข่ง
แล้วยิ่ง
บรรหารก็ตายไปแล้วเอาชูวิทย์ออกจากคุกมาแข่งกับทักษิณเลย
คงเป็นไปไม่ได้มั้งครับ
คุณจะเอาใครคุณมองข้ามแล้วคุณจะไปเจอใคร
ครับ แล้วยิ่งเจอภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเงี้ยใครจะมองหาใครนอกจากทักษิณ
คุณจำได้ไหมไอ้ปี40ต้มยำกุ้งนะ
ครับ
ครับ
ใช้หนี้ก่อนกำหนดใครผมไม่ได้มาหาเสียงนะครับ
ครับ
แต่ผมถามว่าเขาเคยทำงานมาแล้วอะ
คือให้เห็นการเปรียบเทียบกัน
เวลาคุณไปสมัครงานคุณเปิดแบงกอกโพสต์นะ
ครับ
ไอ้สมัครงานดีๆมันต้องมีประสบการณ์
ครับ
มันมีว่าบริษัทใหญ่ๆ ข้อที่หนึ่งต้องมีประสบการณ์มีไหมฮะมีไหม
ใช่
บริษัทบ้าไหนว่ารับสมัครงานแบบต้องมีประสบการณ์มันมีแล้วต้องมีถ้าคุณไม่มีเขาไม่รับครับ
ครับ
ประชาชนก็มีประสบการณ์กับประชาธิปัตย์คือไม่ทำอะไรเลยกูเลยไม่เลือก
ครับ
ก็ลองใช้บริการทักษิณหน่อยเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ มันมาถึงจุดที่ว่า ไม่รู้ผมพูดเกินไปหรือเปล่า
ครับ
สุนัขจนตรอก
ครับผม
ผมมองว่าถ้าคุณทักษิณไม่คิดจะทำอะไรนะ คุณบอกรอให้ในหลวงตายในหลวงตอนนี้ไม่ตายก็เหมือนตายหรือตายทั้งเป็นหรือตายหายไปนะผมไม่รู้นะ ใช่ไหม
ครับ
ในหลวงตายไปแล้ว คุณก็ทำดีทุกอย่าง คุณก็เคยไปช่วยติดต่อซื้อวังให้เสียโอใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ไอ้ที่ไปเล่นไพ่เสียแล้วขายวังแล้วก็แม่งรื้อเฟอร์นิเจอร์หมดเลยไอ้วังนนทบุรี
ครับ
สนามบินน้ำอ่ะ แล้วมันมีแต่ถ่ายเงินคุณนะมันเคยช่วยใคร เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมาถึงจุดที่ว่า คุณหวังพึ่งใครนักการเมืองมันพึ่งได้ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้
พึ่งไม่ได้แล้วคุณจะไปพึ่งใครแล้วตอนนี้ คนที่จะพร้อมสู้นะครับ ผมมองมาแล้วก็มีทักษิณคนเดียวที่พร้อมจะสู้ถ้าคุณไม่สู้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าคุณไม่สู้คุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะ
ครับ ถูกทำลายแน่นอน
คุณไม่สู้เท่ากับคุณทรยศต่อประชาชนนะครับผมบอกคุณนะ ที่ผ่านมาแล้วกันไป คุณอาจจะยังไม่พร้อม คุณสู้ไม่ชนะสู้ไปทำไมใช่ไหม
ครับ
พ่อมันตายไปแล้วลูกมันกิ๊กก๊อกเนี่ยคุณจะรอให้มันโตแบบคณะราษฎรน่ะโตมาฆ่าคุณน่ะจริงไหม
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ถึงบอกว่า ใครคิดกันก็แล้วแต่ผมมองว่ามันถึงเวลาสู้แล้ว
ครับ
ทักษิณสู้ไม่สู้ช่างเขาครับแต่ประชาชนต้องสู้
ครับ
แต่คุณไม่สู้ตอนนี้คุณจะไปสู้ตอนไหน
ตอนถ้านานไปกว่านี้ก็ระบบเขาจะแข็งนะครับ
มันแข็งถ้ารอพ่อมันตายคุณว่าพ่อมันตายเองผมไม่รู้นะ
ตายไม่ตายไม่รู้แต่เขา
ถ้ามันประกาศว่าตายแสดงว่ามันพร้อมใช่ไหม
ใช่แสดงว่าเขาเตรียมการ
มันถึงกล้าประกาศ
ระบบของเขาต้องแข็งแกร่งแล้ว
แข็งแกร่งแล้วมันถึงกล้า
ครับ
คือ ไอ้พวกนี้มันเจ้าเล่ห์แล้วมันอยู่กันมานานเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นผมคิดนะครับ ผมว่าคุณทักษิณหรือทุกคนก็รู้ ว่าภูมิพลเนี่ยอยู่ได้ด้วยแบตเตอรี่ อยู่ได้ด้วยสายยาง ใช่ไหม ก็ล้างแต่24 ชั่วโมงมันจะไปล้างอะไร
ครับ ครับ
สภาพมันหมดแล้วเพราะนั้นตอนนี้ก็คือ ผมพูดว่าเขาอ่อนที่สุดคุณว่าจริงไหมตอนนี้
ในการคำนวณ
หรือคิดว่าคุณคิดว่าเขาแข็งที่สุด
คงไม่ใช่ครับตอนนี้ผมว่านะฮะตอนนี้การสั่งการอย่างน้อยก็มีอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะว่าเจ้าของอำนาจเดิม ฮะต้องเข้าลงซ่อมอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ลงซ่อมหรอกมันซ่อมไม่ได้แล้ว <laughs> เขาเข้าสู่ศาลเข้าหมดได้
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครใช้อำนาจอยู่ อาจจะไม่ใช่ เขาก็ได้
ผมว่าไม่ใช่อยู่แล้วคุณไม่ต้องอ่านนะถ้าไม่พูดสนิทดีคุณว่าใช่เหรอ
แต่อย่างว่านะเราสู้กับระบอบเขา
ครับ
สู้กับระบอบโอเคใช่ครับแต่ว่าตัวภูมิพลเองตัวที่
ครับผมแต่
แต่ตัวขับเคลื่อนระบอบตอนนี้
มี
ครับ
ครับ
เขามีโครงสร้างอยู่แล้วนี่ครับใช่ไหมมีองคมนตรี มีข้าราชการ
คุณหมายถึงว่าคุณไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับเคลื่อน
อยู่ในกลุ่มนั้นแหละ
ใช่
อยู่ในกลุ่ม
ครับ ครับ
อยู่ในกลุ่มนั้น
โอเคอย่างน้อยองคมนตรีเงินเดือนแสนกว่าบาทอย่างน้อยก็เปรมมาแล้วเปรมมาเขาก็ออกมาใช่ไหม
ครับผม
ตู่ผมเพิ่งได้ยิน พลเอกเปรม ที่น่ารัก เรียกคนอื่นด้วยชื่อเล่นนะ ตู่ไม่ต้องกลัวหรอก ยังมีทหารแก่มาช่วย ไอ้ป้อม ต้องช่วยน้องนะป้อมนะ ว่าไปนู่น อีกคนนึงรู้ชื่ออะไรไอ้แจ๊สชื่ออะไรของมันนะ ชื่ออะไรว่าไอ้ผบ.ทบ.คนใหม่
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ ไอ้เจี๊ยบ ช่วยกันนะ อย่าไปคิดมากยังมีทหารแก่ๆยังอยู่ นะ
ครับ
มันลักษณะอันนี้ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนไหม
ตัวขับเคลื่อนครับกระตุ้น
ตัวขับเคลื่อนสำคัญ คนอื่นที่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมถือว่าที่ออกมาออกตามีอำนาจก็คือประวิตรด้วยใช่ไหม ประวิตรประยุทธ์เป็นตัวขับเคลื่อนส่วนภูมิพลผมว่า ไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนเป็นตัวถูกขับเคลื่อน ขับเคลื่อนให้หัวใจเต้น สรุปที่คุณถามก็คือว่าผมว่าสถานการณ์ตอนนี้นะ
ครับ
ถ้าไม่สู้ก็ตาย เท่านั้นเองครับสรุปถ้าไม่สู้ก็ตาย อย่ามองโลกสวยมองในแง่ดีอ่ะ
ครับผม ว่าในสงครามนี่มันไม่มีความสวยงามนะครับยกเว้นถ้าเกิดชัยชนะหลังสงครามแล้วเนี่ย เราถึงจะสามารถสร้างให้โลกตามจินตนาการของเราได้ถ้าเราได้ระบอบที่มันยุติธรรมกลับคืนมาก่อน
ทีนี้คำถามที่เจอบ่อยคือ จะชนะเขาได้ยังไงวะนี่มันกองทัพมันใหญ่โตแม่งอยู่มากี่ปีงี้
ครับ
คนไทยรักในหลวงนี่นะ
ครับ
ทำยังไง
ครับอันนี้ต้องถามสหายจำรัดครับ
ยังบัตร
ครับผมว่าจากประสบการณ์เดิมๆเนี่ยฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งในป่าเนี่ยถามว่ามันจะมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันยังไงได้บ้าง
พูดยากนะ <laughs> เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนระบอบนี่ มันต้องอาศัยมวลชนจำนวนมาก
ครับผม
จำนวนมากแล้วก็ต้องเป็นสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วย ถ้าเกิดจำนวนมากแต่ว่าแตกออกเป็นเสียงหรือว่าเป็น 7-8 ก๊กอะไรลักษณะนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับเขาได้นะครับ
ครับผม
ก็มีแต่ เราจะต้องนี่แหละเริ่มที่จะ เกาะกลุ่มแล้วก็จับกลุ่มนะครับ แล้วก็มีการจัดตั้ง
ครับการจัดตั้งนี่ รูปแบบของการจัดตั้งเป็นยังไงบ้างครับเอาแบบคร่าวๆก่อนไปประยุกต์ใช้กัน3 คน 5 คนอย่างเงี้ยครับ
ก็ลักษณะ3 คน 5 คนนี่นะครับเอาขั้นตามหมู่บ้านหรือชาวบ้านก่อนดีกว่านะครับ
ครับผม
เพราะว่าการจัดตั้งปกติในรูปแบบของ ที่ผ่านมาในระหว่างองค์กรทางการเมืองก็มีอยู่แล้วเช่นองค์กรของพรรคการเมือง
ครับ
แล้วก็องค์กรของกลุ่มพลังมวลชนนะครับมันก็มีนั่นแหละคือองค์กรจัดตั้งเก่า
ครับ ครับ
ที่อาจจะกว้างแต่ว่าอาจจะหลวมแต่ก็อาศัยตัวนั้นยังทำงานได้นะครับแต่ว่าทำงานให้ลับและลึก
ครับ
มากขึ้น ส่วนประชาชนธรรมดาชาวบ้านก็ต้องเริ่มมามองแล้วว่าตอนนี้ ทุกคนถูกบีบคั้นและกดดันนะครับ แล้วก็ ไม่ได้รับความยุติธรรมทุกคนเหมือนกันหมดไม่เฉพาะทักษิณหรือว่าตระกูลชินวัตรนะครับประชาชนทุกคน ไม่ว่าเหลืองว่าแดง ทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยนี้โดนหมดนะครับเพราะงั้นประชาชนจะต้องมาร่วมมือกันนะครับ
เราจะขจัดเงื่อนไขไงตอนนี้ถามว่าทุกคนเนี่ยฉันยังเป็นเหลืองฉันยังเป็นแดง นะครับ
เราเอาส่วนของเราก่อน
ครับ
เราค่อยๆทำในส่วนของเราให้มันเป็นปึกเป็นแผ่นก่อนนะครับ
ครับ
ขั้นแรกก็คือ อย่างที่ว่า3 คน 5 คนก็คุณก็จับกลุ่มของคุณไปนะครับแต่การทำคุณต้อง ไม่ใช่ โชว์หน้าโชว์ตานะ
ไม่เดี๋ยวผมถามอย่างหนึ่งไอ้ที่ตะกี้ คุณศรัทธาบอกว่า มันยังมีเหลืองมีแดง คุณยังบัตรบอกว่าเราก็จัดในกลุ่มของเราแสดงว่าเอาคนที่มีความเห็นเหมือนกัน
ใช่เอาที่มีความเห็นเหมือนกันก่อนครับ
มาจัด เหมือนกัน
มาจับกลุ่มกันก่อนเริ่มต้นครับเพราะว่า
เริ่มต้น ครับ
แล้วความเห็นเหมือนกันที่ความเห็นเรื่องอะไรแค่ไหน
ถ้าเรา เรื่องทางการเมือง มุมมองทางการเมืองที่เห็น เหมือนกัน
อย่างสมมุติว่าผมเนี่ยอย่างท้ายศรัทธาแกประเภทที่บอกว่าแกเอาสาธารณรัฐแกไม่เอาในหลวงแต่ผมยังเอาในหลวงเนี่ยแล้วมันอยู่กลุ่มเดียวกันได้ไหม
ครับ
คือมันก็ต่างผมว่า
มัน
เอาประชาธิปไตยผมไม่เอาทักษิณเนี่ยมารวมกลุ่มคุณได้ไหมไอการจัดตั้งรวมได้ไหม
อ๋อ อันนี้ยังครับ
ยังไม่ได้นะ
ก็ต้องเหมือนกันหมดนะครับในกลุ่มเล็กๆนี่ต้องเหมือนกันหมดนะ
กลุ่มเล็กคือหมายว่าต้องเหมือนกันคือเป็นสาธารณรัฐเหมือนกันคือไม่เอาเจ้า
ต้องเหมือนกันหมดครับ ครับ ใช่ต้องเหมือนกันนะครับกลุ่ม 3 คนเนี่ย
ไม่เกี่ยงว่าทักษิณใครจะเลือกอะไรก็แล้วแต่
กลุ่ม3คนนี้ต้องเหมือนกันนะครับ แต่
เดี๋ยวผมสมมติอีกอย่างนึงซึ่งอาจจะฟังแล้วรำคาญนะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ยังผมกับสมศักดิ์เจียมไปรวมเป็นกลุ่มเดียวกันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มันบอกมันต้องก้าวข้ามเพราะผมไม่ก้าวข้ามรวมกันได้ไหม รวมเป็นกลุ่มเดียวกันน่ะ
ผมไม่ถือว่าเขาเป็นแนวร่วมนะครับ
ผมไม่ถือเลย
ผมไม่ถือว่าเขาเป็นแนวร่วม อย่างสมศักดิ์เจียมนี่ผมขออภัยนะครับที่เอ่ยนาม <laughs> ก็ผมคิดว่าเขาเป็นศัตรูของศัตรูนะครับ
ศัตรูของศัตรู
หรืออาจจะเป็น ศัตรูของศัตรูนี่ก็หมายความว่า
ศัตรูของศัตรูก็เป็นพวกเราดิ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลย อ๋อเหรอ
ศัตรูของศัตรูพวกเรานี่คือแนวร่วมนะครับ แต่อันนี้เป็นศัตรูของศัตรูแต่ยังมีโอกาสจะไปเป็นแนวร่วมหรือไปเป็นศัตรูก็ได้
โอ้เหรอโอ้อันนี้
<laughs> ผมแยกละเอียดออกมา
อันนี้เลย
เดี๋ยวฟังว่างง
ครับผม
ผมเคยฟังแต่ไอ้หนังจีนมันบอกว่าศัตรูของศัตรูก็คือแนวร่วม
ครับ
ของคนนี่ศัตรูของศัตรูยังไม่ใช่แนวร่วมนะ
ยังครับยัง
ครับ
อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้
ครับยังแบ่งย่อยออกไปอีก
แล้วคุณเอาอะไรมาแยกคนเนี่ยฮะ คุณจะทำให้แตกความสามัคคีแล้วเว้ย คุณเอาอะไรมาแยกว่าตรงไหนที่ว่าจะเป็นแนวร่วมหรือไม่เป็นเอาอะไรมาแยก
แนวร่วมนี่ก็คือลักษณะ เห็นด้วยกับเรานะครับเห็นด้วยแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมด
ไม่เหมือนกัน
เห็นด้วยในแนวทาง
ก็ เห็นด้วยในแนวทางเช่น คนหนึ่งต้องการสาธารณรัฐอีกคนหนึ่งต้องการประชาธิปไตยเหมือนกัน
ต้องคนสหพันธรัฐ
แต่ อาจจะเป็นเป็นอย่างนี้ก็คืออันนี้คือเหมือนกันนะครับเป็นแนวร่วมกันได้ครับบางคนอาจจะเป็นประชาธิปไตยแต่
แต่ยัง มีสถาบันอยู่
ยังมีสถาบันแต่สถาบันนี่ยังอยู่ใต้กฎหมายครับ
ใต้ ครับผม
อันนี้ไปด้วยกันได้นะครับ
คือสรุปอย่างนี้ว่าไอ้ที่คุณว่าจัดตั้งคือต้องเอาคนที่มีความคิดเห็นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ายังทะเลาะกันอยู่นะคือเห็นต่างกันเยอะ
จัดตั้งนี่คือเห็นเหมือนกันเลยนะครับ
ต้องเห็นเหมือนกันข้อที่หนึ่งต้องเห็นเหมือนกัน
ต้องเห็นเหมือนกัน ครับต้องเห็นเหมือนกัน
มันที่จะเป็นพลังไม่งั้นเราจัดตั้งเสร็จมันทะเลาะกัน <laughs> ต้องทำอะไร
แต่แนวร่วมนี้ก็หมายความว่า ไม่เหมือนกันทั้งหมด
เพราะฉะนั้นในการจัดตั้งอย่ามาอ้างว่าไม่มีสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยไม่ใช่นะคือจัดตั้งเสร็จยังทะเลาะกันต่อเนี่ยคงไม่ใช่ฮะคือคุณคัดคนที่เห็นเหมือนกัน
ทะเลาะกันในอาจจะในงานนะครับไม่ใช่ในแนวทาง
ในงานวิธีการไม่ใช่ในแนวทาง
ครับ
ในรายละเอียดในการ
อ๋อ
ใน
ทำงาน
รายละเอียดในการทำงานอาจจะครับผม
ครับครับโอเคข้อที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้ต้องขออภัยนะครับคือบางท่านอาจจะเข้าใจแล้วนะแต่ผมก็ ทำเป็นบ่ไม่เข้าใจทำแท้แล้วกันนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้อธิบายคำว่าศัตรูของศัตรูอีก
ไอ้ตรงนี้ผมงงนะ
ก็ คือยังอยู่ในระหว่างที่เราจะต้อง ค้นหาในเชิงลึกอยู่
ในเชิงลึก
ก็หมายความว่าตอนนี้เราไม่มีหลักฐานอะไรที่ คุณจะไปว่าเขาเป็นศัตรูเลยไม่ได้
ไม่มีหลักฐาน
ครับเพราะเราไม่มีหลักฐานแต่ดูจากพฤติกรรมของเขาแล้วมันเข้าข่ายเขาเรียกว่า อะไร
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาสู้เพื่อประชาธิปไตยแท้พวกคุณนะสู้เพื่อทักษิณ เขาสู้ประชามันไม่รู้แท้ยังไงเขาอ้างเงี้ยเขาบอก พวกคุณนะอ้างว่าสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่จริงพวกคุณก็คือสู้เพื่อทักษิณ ประชาธิปไตยแท้หมายถึงว่า พูดอะไรก็ได้ เขาว่าอย่างนั้น <laughs> ผมบอกก็มึงก็ไปมึงก็แล้วกันต่างคนต่าง
แล้วถ้าเกิดเรามองแบบทักษิณก็คือประชาชนคนหนึ่งเหมือนกับอย่างเราเนี่ยซึ่งไม่ได้รับความยุติธรรมเหมือนกัน
ไม่ตอนแรกการมองเนี่ยมันต้องมองเอาตัวเองออกมามองทุกคนเท่ากันนะ ถ้ามองทุกคนเท่ากัน
ครับ
ทุกคนโดนกระทำเหมือนกันไหมแล้วใครโดนกระทำมากกว่ากัน
ครับ
ทักษิณเนี่ย ผมคิดว่าโดนมากกว่า
โดนมากเลยครับ
โดนมากด้วยนะ
ถ้าเป็นค่าหัวก็ต้องแพงที่สุดจริงไหม
ครับ <laughs> แล้วก็อาจจะอันตรายกว่าประชาชนธรรมดาด้วยนะครับ
ใช่ใช่เขารอบสังหาร 4-5 รอบ
ผมว่าเขาโดนมากกว่าประชาชนด้วยซ้ำไปนะถ้ามองในแง่ที่ผมมองเนี่ย เพราะว่าเขาอาจจะเป็นตัวหลักในการต่อสู้กับพวกระบอบนี้ก็ได้เพราะว่าสมัยที่เขาทำงานเป็นรัฐบาลอยู่ในการบริหารราชการเนี่ยอาจจะไ
ขัดผลประโยชน์
ปขัดแข้งขัดขาอะไรใครใช่ไหม
แล้วเขาค่อนข้างจะรู้มาก
แล้วเขาค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังกับการทำงานด้วยนะครับ
เขาเป็นนายก แล้วมีศักยภาพในการมาสู้
เพราะฉะนั้นเขาจึงมีศัตรูนะครับศัตรูนี่ก็หมายความว่าศัตรูของเขาก็คือเจ้าของระบอบที่อยู่ในมุมมืด
แล้วที่สำคัญคือประชาชนนิยมทักษิณมากกว่าเจ้า
นะครับ
แล้วต่างประเทศก็นิยมทักษิณมากกว่าเจ้าอยู่ดีทั้งในทั้งนอกนิยมมากกว่าใช่ไหม
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้น
คุณถ้าไปเป็นศัตรูกับทักษิณเนี่ยผมว่า คุณไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วเพราะเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ยังเอาทักษิณอยู่นะครับ
เขาบอกพวกคุณไม่ประชาธิปไตยเพราะทักษิณนี่เป็นตัวขัดแย้ง คนบางส่วนเขาไม่ชอบทักษิณนะเสื้อเหลืองสนธิลิ้มก็ไม่ชอบปปวสสุเทพก็ไม่ชอบหมอตุลก็ไม่ชอบหมอเหรียญทองก็ไม่ชอบ แล้วเอาทักษิณเข้าไปมันก็ขัดแย้งกันต่อที่
ไม่ใช่ ครับผม
อันนี้คือเหตุผลทำไม่ทำให้เกิด consensus ฉันทามติเรื่องมันเนี่ยนะ คุณจะเถียงว่าไงหรือคุณเลิกเถียงว่า
คืออันนี้ต้องวางไว้แล้วครับอาจารย์
ต้องวาง
ครับผม
หมายถึงยังไงครับวางหมายถึงว่า
คือวางอาจารย์สมศักดิ์ไว้ห่างๆครับนี่เข้าไปยุ่งกับแกมาก ถ้าไปหยิบแกมาเป็นประเด็นมากงานของเราในข้างหน้ามันก็จะไม่เดิน้
โอ ก็คือช่างหัวมัน
คือ
คือเข้าโครงการไปครับ
อันนี้คำพูดของกษัตริย์ภูมิพลนะช่างหัวมัน
ผม บอกว่าเป็นศัตรูของศัตรูแล้วกัน
เป็นศัตรูของ
ครับ
ครับ
ศัตรู
แต่โอกาสข้างหน้าอาจจะมาเป็นแนวร่วมก็ได้
อาจจะนะ
ครับอาจจะหรือว่าไปเป็น
ศัตรูไปเลย
ศัตรูเลยครับ
ก็แล้วแต่คอยดูอันนี้เรายังไม่ได้ตัดสินนะครับ
เราไม่สรุปครับเราเปิดโอกาสให้กับทุกคน
เราไม่สรุปเปิดโอกาสมึงเลือกอนาคตมึงเองแล้วกัน
ครับผม